เอาข้อหางไว้ก่อน เอาพร้อม
พร้อมครับใบหยก65นะครับ1 2 3ไปครับใบหยก ลำตัวไม่ธรรมดาครับใบหยก
นอน
เนี่ยเขาเนี่ยมีเกี้ยวๆหน่อยนึง
ไอเอี่ยมเสียขันมานอนไอ
ครับแต่ก็ถือว่าไปดีละของ
โอ้ขันนอนไอเอี่ยมเสียขันมานอนไอเอี่ยมจังสิมีสิทธิ์
ใบหยก
แต่ว่าข่อยเบิ่งแล้ว 80% ไอเอี่ยมเสียเปรียบ
65 ราคา
โอ้ยยังว่าบั้งไฟยังจำนะว่าเสียเงินให้เจ้าเรา หัวใหญ่วนลงมา ดีใจแล้วบ่ มันบ่ได้รุ่นนั่นบ่ หาที่รถไต่เจ้าได้ หาที่ทั้งทางเสียเปรียบ
ครับ ลากขวนมาแน่จะลากขวนมาแน่หน่อยนึงการลงกะ
เจ้าได้เปรียบ50%แล้ว
พอเบาได้ยี่ดอกถึงว่าเป็นเดินอ้อมหนึ่งอ้อมกับเบาได้ยี่ดอกครับ
ชุดเก่าแล้วนี่
269พร้อมครับ นับ1 2 3ไปครับ
ขอย่านเจ้าเสียใจภายหลังเนาะ
190ผ่านไปครับของ ใบหยกครับสุมาวิน69ออก11จากหน่อย ครับ สุมาวินนี่เป็นยังทำลายสถิติตัวเองอยู่กับช่วงนี้ ยาวครับสุมาวินนี่ผมเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อครูเด้อครับ ใส่ลูกใจหลานเก่าเด้อ ครับแต่สถิติยาวซะเหลือเกินช่วงนี้10กว่าหรือ20แล้วบอกครับนี่ผมเดี๋ยวจำได้อยู่
เอาจนออกพรรษาพระครูวะ
โอ้กระจายยาวปานนั้นเด้อต้องมีพันในเด้อ
เอาใจใส่เด้อพระครูเด้อ
คือไต่ยาวเนี่ยพักเก้านี่คือไต่ยาวมาเลยสุมาวินเนี่ย ยังเงยบ่ขึ้นอยู่พระครูผม
เอาใบยกเป็นจังไดมอน
พอได้จะดอกแต่ตามส่วนใบหยกเวลาขณะนี้ก็40
พัชราพร บวกดาวจรัสแสง 7580พร้อม
พร้อมครับ นับ1 2 3ไปครับ ตัวก็ได้ครับผมพัชรพรบวกดาวจรัสแสง ขออนุญาตมีเกี่ยวแน่หน่อยนึง เกี่ยวหลักๆ เขาข้าวต้มอีกว่าข้าวต้มเบิดแล้วบ่ คือกินแซ่บ
โอ้คือไหล
คือจะไปกินไก่เดี๋ยวนอกบาทนี่เนาะ
บ่เห็นต่ำเหมือนเปิดกวน
เอากับก้มล่างมาในเรื่องของ พัชรพรบวกดาวจรัสแสง ก้มล่างมาแน่หน่อยหนึ่ง
เบาอยู่ไปเบิ่ง
265พร้อมครับ นับ1 2 3ไปครับประโยค ไปตะกอนเด้ออย่าเป่าลงมาเด้อไปอีกตะกอน แต่มันเพื่อเกียร์ก่อนโอ้ยเป็นแต่ญาติว่ามันจำดินสะดอกทางบ้านสะดอกเอาไปตะกอนไปเบิดตะกอน พออย่าสุลากไหล
เอาอย่าบอกกันนาซา
พร้อมไหม
พร้อม
นับ1 2 3ไปทศกัณฐ์ เกี่ยวแล้วก็เยียบไปได้ทศกัณฐ์ ดีอะไรมีเกี่ยวแน่อยากตั้งแน่ลำตัวก็เยียบไปได้ใบยกครับเดินไปตั้งหัวมันนะก็บ่ได้รุ่นได้ใบยกเด้อ การแต่ลงย้อนล่างมาในจักหน่อยแต่ของทศกัณฐ์ จากราคา ผมมันในราทศกัณฐ์ ใบยกมายกกับใบยก ของทีมงานใบยกต่ำลงมา เตะครับ102กับ102วินาทีกับของ ใบยกทศกัณฐ์ก้มลากมาแน่เห็นตัวเอาไงจังน้อยเด้ออยากตามแน่ละของทศกัณฐ์แต่กับทุกที เบาได้ยี่ดอกแต่อยากตามละทศกัณฐ์ลากตัวได้ตลอดมาบ้างต่อไปนี้บ่
เริ่มพี่น้องนาซา80
พร้อมครับ นับ1 2 3ไปครับ ลำตัวจังหวะแรกแบบดีโยก็ยอดแบบนี้เกี่ยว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 แน่ ลากแน่เกี่ยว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 ลงได้บริเกี่ยวขึ้น
เกี่ยวลงตัว
พัชรพรของเราจะละแสงลากอยู่ก็ทศกัณฐ์ก็ดูไปทศกัณฐ์ ครับเวลานี้ก็195ผ่านทศกัณฐ์ ขาวนี่ละของพัชรพรบอกดาวจรัสแสงกะ ลากอยู่ครับของพัชรพรบอกดาวจรัสแสง7580ดูกันไปที่ผ่านไปกับทศกัณฐ์ดูไปคุณหยกขาวเด้อทศกัณฐ์เด้อ
อันนี้ก็ลงเร็ว
ไป 20 ผ่านไปทศกัณฐ์ เป็นยังไงพัชรพรบอกดาวเนี่ย
โอ้ยบ่ซาดอก
พลิกผลกันไปว่ากับเบาอยู่ดอกของพัชรพรบอกดาวจรัสแสงทศกัณฐ์35กับดูกันอยู่มหาเมฆดำๆสองก้อนนะเด้อพี่น้องเด้อทศกัณฐ์มาบ้างต่อไป
นาซา
80 90นับ
90 พร้อม
1 2 3ไปครับนาซา อ๋อ คือล่มไปจังสัน
ทั้งลมทั้งแลนลง
อยู่ในช่องทางไก่ใช่ป่ะ ครับ135บาทไปกับของทีมงาน พัชรพรดาวจรัสแสงเป็นตั้งหัวและเป็นโตพลิกบับบับมาจักหน่อยเด้อ ระดับของสูงละของพัชรพรบวกดาวจรัสแสงส่วนนาซานี่ตำแล้วยังบ่แล้วได้นาซานี่ตำแล้วยังบ่แล้ว ยังยิงลงมาอีกอยู่บาทนี่มึงจังไหมบาทเนี่ย โอ้ยจักสิว่าจะได้คุณพ่อเอ้ย ตามราคากับ90คนบาทนี่มันจบแล้วแฟง
เอาสบายใจนะจ๊ะ68ถึง73เฝ้าแล้วบอก จุดแล้วบออาจารย์ เอาพร้อมมอง
มันสิเบิดไว้เนาะจะเป่าเล่งเพิ่นว่าจะเป่าเล่งเอา
เอาจะเฝ้า
พร้อมครับนะ1 2 3ไปครับสบายใจ พัชรพรต่ำลงมาเดครับ225ครับ225วินาทีครับของพัชรพรบอกดาวจรัสแสงสบายใจนะจ๊ะไม่อยู่เด้อเกี่ยวไปเด้อ เดี๋ยวแน่ ครับสบายใจนาซาก็หายคนละซาเด้อการลงนิ่งดีเบาดีโพดเด้อนาซาเด้อตามกับตามพูดคือกันครับของ นาซา
ลุ้นบิ๊กหำ
สบายใจในกระคือสิบ่ได้รุ่นเด้อสบายใจเด้อตัวเกี่ยวลากเห็นจิตตัวแง่โคโล สบายใจนะจ๊ะ
บิ๊กหำ40ถึง60
ขอเตรียมความรอไว้เลย
พร้อม
พร้อมครับ นับ1 2 3ไปครับ ไม่น่าจะมีปัญหากับบิ๊ก 40 50ตัวเนาะ
6
เอายอดไปลบลากออกมาแน่หน่อยนึงครับแต่ก็รอลุ้นหมานที่เป็นยังไงตีน้อยในบอกก็นอนได้กับแม่นกิน ลางมาแน่ละของทีมงาน บิ๊กฮัมเป็นตัวเอาไงจังไรเด้อบิ๊กฮัมเด้อ แต่ผมบอกกันสิบ่มีดอกแต่ก็ต้องลุ้นกันไปก่อนละเพราะกับเขายอมมันก็ลบยอดก้มลงมาแน่หน่อยนึง ครับตัวเอาไงแน่ก็ลุ้นกันไปก่อนเบิ่งกันไปก่อนก็ทีมงานของ บิ๊กฮัม ครับที่เหลือกระล่างมาเด้อพี่น้องเด้อ
268 พร้อม
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
นับ1 2 3ไปกับทศกัณฐ์ อยู่กับทศกัณฐ์68ลากอยู่กับทศกัณฐ์แหงขึ้นเล่งแน่เขาย้อนไปจากลากๆจักน้อยทศกัณฐ์
เอามงมาใหม่เด้อพี่น้อง
ลากหรือมงลงมานี่ ลากยาวกับทศกัณฐ์1 2 3ไปครับคือบ้านตูม
เขาเมฆ
ว่าไปแล้วเขยบ้านตูม ครับรุ่นโชครุ่นหมานครับมันจะเห็นเพราะต้นนั่นละปัญหามัน เขยบ้านตูม ลากลากไปบึ้มบึ้มเล็กน้อยเขยบ้านตูม หัวตัวดีๆกับก้มลากเลยเด้อ แต่ลำก้อนว่าจูบบ่เคยบ้านตูมนี่ ลำก้อนก็ขึ้นดีๆก็ลากตั้มมันนี่ก็ขึ้นดีๆก็อย่าก้มก็เกาแต่กะ เขาเมฆไปเมฆจ้า ซอยกันเบิ่งจังน้อยเด้อพี่น้องเด้อ